ครับทุกท่านพวกผมชาญนะครับ ไม่ได้มาคุยเรื่องเงินเป็นสัปดาห์แล้วครับ ก็มีหลายคำถามมาถามผมนะครับ ก็ก่อนอื่นก็มีคำถามหลายคำถามนะคำถามแรกก็วันนี้คำถาม หลายคนช่วงนี้เจอวิกฤตโควิดนะครับ ก็มาถามผมว่า ไม่มีเงินจะมาทำแลกเงินได้ไหม คือผมก็ต้องตอบตรงๆนะว่ามันทำไม่ได้ มันเงินแลกเงิน นะครับ เพราะมันก็ชื่อมันที่บอกว่าแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศแต่คุณไม่มีเงินคุณ จะทำยังไงคุณต้องไปหาเงินก่อนนะครับแล้วถึงจะมาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ นะครับ โอเคนะครับผม ข้อที่สองหลายคนถามว่าแลกเปลี่ยนนี้มันทำออนไลน์ได้ไหม ผมบอกเลยมันไม่ได้อะ <laughs> เพราะยังไงเรายัง เขาเรียกว่ามันยังเงินแลกเงินอยู่ ถ้าจะทำออนไลน์คุณต้องไป สายเทรดสาย เงิน สกุลดิจิตอลอะไรพวกเนี้ย พวกอะไรนะครับ เหรียญอะไรพวกเนี้ยสกุลอะไรเนี่ยบิตคอยอะไรพวกเนี้ยคุณต้องไปสายนั้นนะครับ <laughs> ความเสี่ยงก็สูงหน่อยแต่ว่าแลกเปลี่ยนมันก็คือ เงินมันอยู่ในมือคุณอะ คุณจะ แลกเวลาไหน ก็ได้ กำไรมากกำไรน้อยขึ้นอยู่กับคุณนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็จะอัปเดตคุณว่า คุณ ให้คุณจับตาเงินสกุลหนึ่งนะ นั่นก็คือ USD วันนี้คุณดูทิศทางของมันครับ วันนี้เงินบาทเริ่มแข็งค่าละ นะครับเงินบาทเริ่มแข็งค่าฉะนั้น คุณลองดูเถอะถ้าหากว่า มันลง ก็น่าสนนะครับ แต่อย่าไปเล่นยาวนะครับ ผมย้ำคนเสมอใครมาถาม US ผมคุณเล่นสั้นๆ พอ กำไรก็15ตังค์ก็โอเคละ15-20สตางค์เนี่ย โอเคใช้ได้ขายได้ขายอย่าไปถือยาว เพราะเคยทำมาหลายคลิปแล้วว่าเงิน US คือเงิน ที่ไม่มีทองคำแบ็คหลัง แต่มันยังเล่นได้นะครับเพราะว่ามันหนึ่งมันเป็นสกุลเงินที่เขาเรียกว่าสำรองอันดับหนึ่งของโลก นะครับ แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยยังถูกได้ด้วยเงิน US นะครับ ฉะนั้น ผมฝากไว้นะครับสำหรับเงิน US ส่วนเงินปอนด์เนี่ยเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสผมจะลอง หาข้อมูลย้อนหลังมาให้ดูว่ามันกำไรเท่าไหร่หลายคนถามนะครับก็วันนี้ก็อัปเดตสั้นๆแค่นี้นะครับสวัสดีครับ